โครงสร้างลึกลับจากยุคหินใหม่ที่เรียกว่าประตูนรกในประเทศซาอุดิอาระเบียที่มีอายุย้อนกลับไปถึง 9,000 ปีก่อน มันเป็นที่ตั้งของทุ่งลาวาอันกว้างใหญ่ที่เรียกว่าฮารัตเคบา ซึ่งมีพื้นที่ประมาณ 14,000 ตารางกิโลเมตร ซึ่งเป็นแหล่งภูเขาไฟที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งที่เกิดขึ้นมานานกว่า 5 ล้านปี นักโบราณคดีได้ค้นพบหลักฐานว่ามนุษย์เคยอาศัยอยู่ที่นี่มาก่อน แม้ว่ามันจะไม่เหมาะกับการอยู่อาศัยในปัจจุบันนี้แล้วก็ตาม จากภาพถ่ายดาวเทียม เผยให้เห็นโครงสร้างเก่าแก่ที่เป็นกำแพงยุคหินกลางทุ่งภูเขาไฟ โดยตั้งชื่อว่าประตูแห่งนรก เนื่องจากมีก้อนอิฐสั้นและหนาเชื่อมต่อกันคล้ายประตูรั้วเมื่อมองจากด้านบน นอกจากนี้ยังค้นพบกำแพงโบราณอีกหลายชุดที่มีรูปร่างคล้ายว่าวและโครงสร้างทรงกลม ซึ่งอาจเป็นรั้วหินที่ใช้เป็นกับดักสัตว์ ถึงจะยังไม่มีข้อบ่งชี้อย่างชัดเจนว่าโครงสร้างเหล่านี้ใช้ทำอะไรกันแน่ แต่ก็มีอีกทฤษฎีที่คาดว่าเป็นโครงสร้างสำหรับประกอบพิธีกรรม